โรงงานในมาเลเซียถูกจับได้ใช้น้ำจากห้องส้วมทำขนมปัง โรงงานทำขนมปังในเมืองหลวงของมาเลเซียกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอย่างเข้มงวด ภายหลังมีแหล่งข่าวอ้างว่าทางโรงงานมีการใช้น้ำจากห้องน้ำมาประกอบการทำขนมปัง เจ้าหน้าที่จากกรุงกัวลาลัมเปอร์ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้ออ้างดังกล่าวภายในโรงงานทำขนมปังแห่งหนึ่ง เพื่อหาหลักฐานพิสูจน์ว่าสมควรจะปิดโรงงาน เนื่องจากไม่มีความเหมาะสมในการปฏิบัติการอีกต่อไป และจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าสภาพภายในโรงงานไม่ถูกสุขลักษณะ พื้นที่โรงงานสกปรกเป็นอย่างมาก เศษอาหารเปรอะเปื้อนเต็มกำแพง ภาพรวมในกระบวนการทำขนมปังของโรงงานแห่งนี้เข้าขั้นย่ำแย่ อุปกรณ์ทำขนมทั้งหลายไม่อยู่ในสภาพใช้งานได้ รวมไปถึงพบเศษและร่องรอยของหนูที่อยู่บริเวณห้องเก็บของขนมปังอีกด้วย ทั้งหมดที่พบมาทำให้เจ้าหน้าที่ฟันธงได้เลยว่า ข้อกล่าวอ้างที่โรงงานแห่งนี้ใช้น้ำประปาจากห้องน้ำมาอบขนมปัง คงจะไม่ได้เกินจริงไป จึงมีคำสั่งให้ปิดโรงงานแห่งนี้ทันที
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ